เราก็มาดูแบบฝึกหัด 2.4 ขอไข่ดีกว่าเขาถามว่าอะไรเขาถามว่า จงหาผลลัพธ์ต่อไปนี้ ข้อนี้เนี่ยข้อที่1เนี่ยจงหาผลลัพธ์ต่อไปนี้เนี่ยมีทั้งหมด6ข้อย่อย จงหาผลลัพธ์ต่อไปนี้ก็ไม่มีอะไรน้อง ก็แค่เปลี่ยนบวกเป็นลบเปลี่ยนเป็นตรงข้ามอะตอนที่น้องจะบวกขึ้นก็แค่เปลี่ยนเป็นหักลงส่วนหลักการก็เหมือนเดิมนะ เพียงแค่นิดหน่อยก็ได้และข้อ1 6x ลบ 4x บวก7แต่หลักการที่พี่ชอบใช้เนี่ยนะคือถ้าเกิดมันให้วงเล็บมาเนี่ย หรือใส่วงเล็บมาเนี่ยพี่จะแตกวงเล็บก่อน ก็คือเอาเพราะมันจะสลับเครื่องหมายใช่ไหมน้องอาจจะงงได้ น้องอาจจะเผลอคิดเป็นบวกอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำการแตกก่อนเห็นไหม 6x ลบกับ 4x บวก7ลบเจอบวกได้ลบ ลบเจอบวกได้ลบเห็นไหม 6x ลบ 4x ได้ 2x ลบ7ใช่ไหมตอบ 2x ลบ7ข้อที่2ลบ 14x ลบ1ลบกับ 6x ลบ12ก็แตกวงเล็บลบ 14x ลบ1เนี่ยอยู่ด้านหน้ามันก็ต้องเป็นบวกก็เลยไม่มีอะไรใช่ไหมลบเจอบวกได้ลบลบ 6x ลบเจอลบได้บวกบวก12ลบ 14x ลบอีก 6x กลายเป็นลบ 20x ลบ1บวก12ได้บวก11ตอบอย่างนี้เลย ต่อไปข้อที่3 18x ลบ2ลบ 18x ลบ2 18x ลบ2ลบเจอบวกได้ลบ ลบเจอลบได้บวก เราจะเห็นว่า18ลบ18ได้0ลบ2บวก2ได้0 0บวก0ได้0ตอบ0ไม่มีอะไรเลย ต่อไปข้อที่4อย่างรวดเร็วเห็นไหมน้องเร็วมากเพราะอะไรทำไมพี่ถึงกล้าไปเร็วเพราะตะกี้น้องมีพื้นฐานการบวกอยู่แล้วไง ช่วงแรกพี่ยังสอนอยู่ตอนนี้พี่ไม่สอนแล้วไปอย่างรวดเร็วเลยนะข้อ4บวกเจอลบได้ ลบเจอลบได้ แต่วงเล็บก่อนเหมือนเดิม บวกเจอลบได้ บวกเจอลบได้ บวกเจอลบได้โอ้โทษ เอาใหม่นะลบ x กำลังสองบวก x ลบหนึ่งบวกเจอลบได้ลบ บวกเจอลบได้ลบ แล้วก็บวกเจอลบได้ลบ แล้วก็เรียงกันเห็นไหม x กำลังสองเนี่ยรวมพลังกลายเป็นลบ 2x กำลังสองบวก x เจอกับลบ 3x กลายเป็นลบ 2x ลบ1ลบ9กลายเป็นลบ10ตอบ ต่อไปข้อที่6 7x กำลังสองลบ 8x ลบ11ลบกับลบ 2x กำลังสองบวก 10x ลบ1ก็แตกวงเล็บก่อนใช่ไหมลงมาเนี่ย ลบเจอลบได้บวก 2x กำลังสองลบเจอบวกได้ลบ ลบเจอลบได้บวก เรียงให้มันชิดกันหน่อยนามสกุลแต่ละนามสกุลที่เหมือนกันเนี่ยเอามาชิดกัน 7x กำลังสองบวก 2x กำลังสองลบ 8x ลบ 10x ลบ11บวก10ใช่ไหม ได้ 9x กำลังสองลบ8ลบ10ได้ลบ 18x ลบ11บวก10ได้ลบ1ตอบอย่างนี้นะจบแล้วข้อ1